นี้เช้ามืดเลยเนาะ บริเวณพื้น พื้นที่สวนผักข้างๆวัดโป่งชัยนี่ครับ มีคนมารุมทำอะไรกันเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวไป <laughs> ไปดูกันเนาะหนาวก็หนาวอากาศก็เย็นมาแต่เช้าเลยครับ โอ้มากันหลากหลายคนเลย อ่าใคร ตอบได้หน่อย มาทำอะไรกันครับ
เก็บถั่วจ้า
เก็บถั่วพุ่ม
เก็บถั่วเก็บถั่วพุ่มกันเนาะเก็บถั่วพุ่มกันโอ้มาตั้งกี่โมงเนี่ยตีห้าเลยเหรอ
หกโมงหก
โมงมา
โอ
โมงออก้บ้านมาหกโมงค่ะ
หกโมงหกโมงมาหกโมงไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาไม่รู้ใครบ้างไม่รู้นะใส่หมวกปิดหน้าปิดตาคุมกันหมดเลย
ได้ยิงหินครบยุงครบเจ้า
<laughs> ปิดถั่วพุ่ม แล้ววัน วันหนึ่งเก็บกี่
วันหนึ่งได้
ได้ห้าหกร้อยบาทค่ะ
โอ้เงินดีเนาะวันละหกร้อยบาทแต่เก็บเป็นเขาคิดเป็นยังไงเป็นยังไง
โลละห้าบาท
โลห้าบาท
กิโลละห้าบาทเออ
โลละ
ก็มานั่งเก็บอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วแต่ ความสามารถเฉพาะตัวใครเก็บไว
ใครเก่ง
อ๋อ
ก็ได้เยอะ
ใครเก่งใครเร็วก็ได้เยอะ
ใครอ๋อใครมือไวกว่าก็ได้เยอะกว่าได้เยอะเนาะ
ค่ะ
โอ้อย่างงี้มีเฉพาะ
หาทอง
มีเฉพาะผู้หญิงทั้งนั้นเลยเหรอผู้ชายไม่เหรอเนี่ย
ผู้ชายเขายังไม่มา
อ๋อผู้ชายผู้ชายตื่นสายเนาะ
เจ้า
ผู้ชายตื่นสายผู้หญิงขยันกว่า ผู้หญิงขยันอยู่แล้วขยันตลอด <laughs> ตื่นมาทำกับข้าว แล้วก็มาเลยเหรอหรือว่าอืม
เจ้าทำกับข้าวกินข้าวแล้วก็มา
โอ้โหงั้นแสดงว่าต้องตื่นตีสามตีสี่แล้วเนี่ย
ตื่นที่สี่ค่ะ
ตื่นตีสี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มาขยัน
เจ้า
แล้วเก็บทั้งวันเลยเหรอหรือว่ามีพัก
ทั้งวันเลยค่ะ จนเสร็จ
อ๋อแปลงนี้
ห้าโมงก็กลับ
ห้าโมงกลับนั่นมันก็ได้เยอะที่นี่งั้น
ได้เยอะเจ้า
กิโลละห้าบาทร้อยกิโลก็ห้าร้อย
เจ้า
ถ้าวันหนึ่งได้สองร้อยกิโลก็ พัน
ไม่ได้ค่ะ
ถึงเจ้า
โอ
ได้ได้ร้อ้ยปลายโล
ได้ร้อยปลายโล
ได้ร้อยกว่าโลเนาะอืม
ไม่ถึงสองร้อยได้ร้อยกว่า
จ้า แล้วก็เขาไปขายกิโลเท่าไหร่เจ้าของเจ้าของสวน
สิบหกบาท
ฮะ
สิบหกบาท
สิบหกบาทสิบหกบาทแบ่งให้เราห้าบาทเขาก็เหลือ
เจ้า สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาทโอ้ เขาใช้เวลาปลูกกี่วันไม่รู้กว่าจะเสร็จ เก็บกว่าจะเก็บได้เนี่ย
กว่าเนาะห้าสิบวันเนาะ
อ๋อเดือนกว่า
นี่เราโอ้ห้าสิบวัน
เดือนสองเกือบสองเดือนแล้วเนาะ นี่แปลงนี้ก็เยอะเลยนี่เก็บวันไม่หมดมั้งอ่ะ
หมดเจ้า นี่ก็หมดละ
อันนี้ต้องใช้ ฮะ แปลงนี้
เยี่ยมแล้วแต่ตั้งสองวัน
ประมาณสองวัน
แปลงนี้ประมาณเก็บสองวันโอ
ถ้าคนหนัก้นะถ้าคนน้อยก็ไม่
แล้วถ้างี้ถ้าตู้ว่างตู้มาช่วยเก็บก็ได้เนาะพอดี
ได้จ้ากิโลห้าบาท
<laughs> กิโลละห้าบาท
ลุงมาช่วยเก็บกะโลห้าบาทมาเตอะ วันหนึ่งได้สักห้าสิบโลก็ยังดีแล้วไปนี่
<laughs> เออมันเป็นดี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 น่าน่าสนใจอยู่นะ <laughs> ครับก็ ขอนำภาพบรรยากาศยามเช้าเช้าแต่มืดเลยนี่โอ้โห ขยันกันจริงๆเลยเนาะ
หาตังค์เนาะ
เป็นอาชีพ
หารายจ่ายสักปะเนาะ
เป็นอาชีพของ ของชาวสวนชาวชาวบ้านชนบทเนี่ยมีอาชีพนี้แหละเป็นอาชีพที่ สร้างเงินทางรายได้ได้เนาะเพราะเราไม่ได้เป็น อ่ามีอะไรนะมีงานมีการเป็นข้าราชการข้าราชการเนาะเราทำแบบนี้แหละดีแล้ว อิสระเสรีทำตอนไหนก็ได้เนาะ
ไม่มีกิน
ครับผู้ที่ขยันเท่านั้นนะที่จะมี มีเก็บมีกินมีใช้นะ
คนขยันอยู่ไหนก็ลำบากคุณลุง
เอาละ
เพราะว่าเขามาจ้าง
<laughs> คนขยันอยู่ไหนก็ครับก็มีเงินไม่อด
คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก
ลำบาก
เอาละ
เปิดทิ้งมาถามจ้างติ๊กๆกันนะ
อ๋อ คือก็แสดงว่ามีงานทำตลอดไม่ไม่ขาดมือเพราะมีคนมาถามหา
จ้า
ถามหาเออเนี่ยมาวางไม้ไปเก็บถั่วโน้นหน่อยเก็บถั่วนี้หน่อยจ้างไปทำโน้นหน่อยจ้างที่ทำนี้หน่อยเนาะ
เจ้า ติดต่อตลอดอะเจ้า
โอ้อย่างงี้ไม่งั้นไม่ไม่ต้องกลัวตกงานแล้วนี่มีงานทำตลอดเลย
ฮะ เดี๋ยวก็หมดหน้าที่เพราะว่าถั่วหมดก็หมดอะเจ้า
อ่า ไม่มันก็ทำอย่างอื่นอีกเหรองานอื่นก็มีเยอะแยะ
งานอื่นก็มี
ถ้าว่างก็ไปเก็บกวาดวัดบ้างก็ได้ไม่เป็นไร
จ้างก็ตุปี
<laughs> จ้างกัน
เออ
แต่ก็ถ้าจ้างเอิญนะว่านาเด้อ
<laughs> เออได้เลย
มันว่างนะ
เก็บกวาดวัด
ได้หมดน่ะ
เพราะเดี๋ยวหน้าหน้าแล้งนี่ใบไม้จะร่วงเยอะก็เก็บกวาดวัดได้
มาจ้างเถอะมันว่างหมดน่ะ
เด้อติดต่อเนี่ยติดต่อแม่อาลีเนี่ย
อืม จ้าอืม
โยมอาลีเนี่ย
<laughs>
อาลีซิตี้
โอเคก็
อาลีบ้านหมู่หกเนี่ย ฮะ อาลีซิตี้นะ
จะ อืม
เออโยมอาลีอยู่บ้านหมู่หกนะถามว่า
จ้าอ่า
อาลีซิตี้หรือเปล่า
<laughs> ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกคนทุกคนทุกท่านสาธุสาธุสาธุ
โอ้ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุอยู่ดีมี อยู่ดีมีสุขรวยรวยรวยรว
จ้าสาธุ
ย จะ
รวยรวยรวย
แปลงนี้กำลังเก็บกันนี้ตอนนี้ก็มาอีกมาอีกคณะหนึ่งแล้วครับ มาอีกคณะหนึ่งมาลองเก็บถั่วด้วยกัน ลองเก็บถั่วด้วยกันครับตอนนี้
แยกกันเจ้าแต่ได้
งานการเก็บถั่ว <laughs> โอ้นี่มาอีกหลายคนเลยครับเยอะเลย มาเลยแยะช่วยกันเก็บถั่วเก็บถั่วยามเช้าเช้าบรรยากาศยามเช้าเช้า
ใกล้ๆแหละ
กลับเข้ามาถึงวัดเจอน้องเหมียวเหมียว น้องเหมียวเหมียวเล่นกันในวัด <laughs> นอนก็มีหลับก็มีตื่นก็มีส้มลิ้มตื่นแต่เช้าละ ตื่นแต่เช้ามาแล้วส้มลิ้มน้องอะไรอีก น้องทองอ่อนทองอ่อนท่านี้ใครทองเหมียวทองเหมียวนอนอยู่ที่ทองเหมียว ใครเอ่ย มณีทรัพย์ เปิดแสงหน่อย มณีทรัพย์กับใครนี่ ดำขาวใหญ่ ดำขาวใหญ่กับมณีทรัพย์นอนอยู่ตรงนี้ หลวงปู่หนูจะนอนหนูหนาวอยู่เลย มาทางนี้มาดูเด็กน้อย เด็กน้อยน้องเล็ก นอนหลับกันอยู่ในกรงหลวงปู่มาปลุกให้ตื่นแล้ว ปู่มาปลุกให้ตื่น เมียว่าหลวงปู่นี่ชอบกวนเด็กอยู่เรื่อยเลย ชอบมากวนเด็กนอนอยู่เรื่อยเลยเด็กจะนอนหลับ เด็กจะนอนหลับมากวนเด็กทำไม เด็กจะนอนหลับอยู่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเด็กจะนอนหลับอยู่เลยหลวงปู่มากวนเด็กทำไมคะ อุ่นไหมลูกอุ่นโอ้ยนอนอุ่นนะนอนอุ่นยังเลยโอ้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 ย มือจับกล้องหลวงปู่เลยมือจับกล้องหลวงปู่เลยมือจับกล้องหลวงปู่เออเด็ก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 น่ารักเด็กเด็กน่ารัก เด็กน่ารักเด็กเด็กน่ารักโอ้แข็งแรงแข็งแรงลูกนะ ก่อนหลวงปู่ไปบิณฑบาตหลวงปู่ให้อาหารแล้ว เดี๋ยวก็กินมาอีกรอบเนาะเดี๋ยวนี้หลวงปู่ รีบกลับมาเพราะเดี๋ยวจะมีกิจนิมนต์ไปข้างนอก ไปข้างนอกเนาะกว่าจะกลับลำบากนู่นแหละเนาะ เดี๋ยวปู่จัดอาหารให้กินนะลูกเนอะ ตื่นกันหมดเลยนะตื่นกันหมดแล้วเนาะเอาลุกมาหมดละ คนก็ตื่นมาแล้วทำงานกันแล้วคนตื่นมาเก็บผักกัน เก็บถั่วกันเด็กๆก็ น้องเหมียวก็รอกินข้าวกันละตรงนี้เนาะ ครับก็ เป็นวิถีชีวิตของแต่ละคนแต่ละชีวิตไปคนละแบบ เด็กน้อยเด็กน้อยใครทับทวี วีนอนตรงนี้เลยทับทวีเลย ลายหางม้วน ลายหางม้วนนอนอย่างนี้เลย นี่ใคร เท้าใหญ่ เท้าใหญ่กับใครเอ๋ยนี่ใคร ดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวานเท้าใหญ่ ชอบปากกา ชอบปากกาตื่นมาเสริมสวยแล้วชอบปากกา จะเอ๋เจนวรัตน์ เจนวรัตน์เจนวรัตน์ เจนวรัตน์จ้าเจนวรัตน์ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะน้องๆเหมียวอาจจะได้ เห็นได้ไม่ครบก็ปูก็นำบรรยากาศยามเช้าๆของวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอให้พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ บุญชอบมายุ่งเราบุญชอบ ชอบก็มาด้วยชอบว่า ชอบว่าหนูขอเอากล้องด้วยครับหลวงปู่